Panasonic.
สวัสดีครับมาอีกหนึ่งคันนะสำหรับแบรนด์ Panasonic นะครับก็แนวนี้จะเป็นเหมือนกับพวกรถ บี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับแนวนี้เลยมามาดูออปชันกันก่อนนะครับรถคันนี้เป็นแบรนด์นี่ไม่ต้องพูดถึงกันอยู่แล้วเห็นกันอยู่แล้วนะครับเป็นแบรนด์ยี่ห้อ Panasonic สีดำด้านเดิมญี่ปุ่นตัวถังอลูมิเนียมนะครับตัวนี้มาพร้อมเกียร์ดุมสามสิบหกโวลต์ออปชันมีอะไรกันบ้างนะครับก็รถคันนี้ก็ใช้งานได้สามระบบก็คือหนึ่งมีปั่นจักรยานธรรมดาที่มีเกียร์สามเกียร์สองเปิดสวิตช์กุญแจ ปั่นระบบไฟฟ้าแบบนี้ ไปแล้วนะครับอันนี้คือในมุมที่ปั่นระบบไฟฟ้านะครับสามสิบหกโวลต์ตัวนี้ ปั่นเหยาะๆเท่านี้เองเห็นไหมตืดตืดตืดรถคุณจะวิ่งประมาณนี้หรือถ้าคุณอยากจะบิดคันเร่งคุณก็บิดได้เลยครับ แรงทันใจเลยครับตัวนี้เท้าเนี่ยเขาก็จะไม่ตีขานะเราก็จะสามารถที่จะลาแบบนี้ได้นะครับ มาดูออปชันเรื่องของไฟกันบ้างแล้วกันนะครับคันนี้ผมใส่ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ไปให้นะครับคอนเซ็ปต์ผมก็คือสว่างตาแตกนั่นเองตัวนี้นะครับแล้วก็พร้อมกับ ไฟด้านหลังนะครับที่เป็นแบบนี้ ตัวเนี้ย ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับดูจากรอยเชื่อมนี่คืออลูมิเนียม เบาะก็สามารถปรับสูงต่ำได้อะมาดูเรื่องของการนั่งนะครับนั่งตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณแบบนี้อ่ะเบาะผมยังไม่ได้ขันแน่นอ่ะประมาณนี้ ถ้าสูงหน่อยก็ ปรับขึ้นมาครับปรับสูงได้อีกสูงต่ำได้อีกปะเดี๋ยวเราไปขี่ข้างล่างกันนะครับว่าจะให้ดูว่ารถคันนี้ ก็สรีระในการขับเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับปะเดี๋ยวเราไปขี่ข้างล่างกันดู ไปครับเริ่มจากการขี่เป็นจักรยานธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับมีเกียร์ ขี่แบบนี้เลย มันจะมีความรู้สึกว่ายางมันใหญ่มันจะเหมือนกับพวก รถที่แบบ บิ๊กฟลูตหน่อยอะล้อใหญ่ๆหน่อยครับจะมีเสียงยางนี่ feeling ยางอ่าแต่ถ้าเราเปิดระบบไฟฟ้า ปึ๊บ เปิดระบบไฟฟ้า ไปแล้วนะครับอันนี้เป็นเกียร์หนึ่งนะครับ ไล่ step ไปสองสามโอ้ แรงเลยอุ้ยแรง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 นะครับก็คือเกียร์สามนี่คือจะแรงเลย โอ้ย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 อ่ะมาบิดคันเร่งกันบ้าง นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า เจ๋งจริงๆสำหรับรถคันนี้นะครับอ่ะมาแจ้งราคากันก่อนแล้วกันสำหรับรถคันนี้ลูกค้าสนใจผมขอจำหน่ายเป็นสามสิบหกโวลต์นะครับออปชั่นแบบนี้เลยมีไฟหน้า แอล อี ดี นะครับสว่างตาแตกแล้วก็เป็นไฟชุดไฟหลังแบบนี้ราคาเอาไปเลย หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับจัดส่งฟรีทั่วไทยรีวิวสินค้าแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ